สวัสดีครับผม และนี่คือ Dead by daylight และตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องอาโรยนะครับผม ตายจนท้อ <laughs> หลบหน่อยจะปล่อยพลังงั้นกูหลบแป๊บ แล้วก็น้องบ้านนาแบนนานะครับผมทุกคนพร้อมแล้วก็กดเลยครับ ไว้เจอกันข้างในนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี ทุกคนสังเกตไหมว่าตอนนี้ผมอยู่แรงสิบสามแล้วนะครับ แน่นอนความโหดมันก็จะเพิ่มระดับไปตามแรงนะครับ กูจะตายไหมวะเนี่ย ไม่ใช่กูโดนจุกหัวปั่นนะ อุ้ยเขาเอาน้ำปลาเชงมาด้วยแหละ น้ำปลาเชงก็จะทำให้หมอกหนาขึ้นนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ที่ดินของตระกูลมันลั่นนะครับผม และขอกล่าวสวัสดีทั้งสี่ท่านด้วยนะฮะ เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ เฮ้ยโทเทมเรามีแค่สองอันเองเหรอ เราจะเดินหาไปเรื่อยๆครับอ่ะเราเจอแล้วเราเจอแล้ว เจอแล้วครับผม หายตัวไปเลย เอ๊ะไปไหนแล้ว ตัวนี้มีคนซ่อมด้วยแหละ แต่เขาน่าจะวิ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็พังเครื่องเอาแต้มนะจ๊ะ หนึ่งร้อยแต้มมาก่อน เอ๊ะเขาอยู่ไหนนะ ผมสัมผัสได้ ว่า ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไปไหนหมดวะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี อ้าว ไม่ ไม่ ไม่ไม่พังไม้ด้วย ไม่พังไม้ด้วย มันทันไหมเนี่ย มันทันไหมเนี่ย มันทันไหมนะมันทันไหม มันทันไหม ไม่โดนนะ ไปเขาวิ่งมาแล้ว พังไม้ไป ตายจนท้อ แล้วตายคนแรก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ อ๋ออยู่ทางนี้อ่ะ อยู่ทางนี้อ่ะ ทำไมอยู่ทางนี้อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห มี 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 มีของ เขาเรียกคนมีของ มีคนมีของ นี่คือคนมีของ โอ้โหใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้ว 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 ไม่ดี ไม่ดี อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี โอ้ย ไฟฉายไหม ไฟฉาย ไฟฉายอย่างนี้ด้วย โอ้โห เกือบโดน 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 เกือบโดนนะเมื่อกี้ เออ จะเสร็จแล้วใช่ไหม อ้าว ช่วยเลยเหรอเอาช่วยเลยเหรอ เฮ้ย ช่วยเลยเหรอ ช่วยเลยเหรอ อะไร อะไร จะมาบัง จะมาบังอย่างนั้น จะบังงั้นยังไงเหรอเออเออโอ้ย ไม่โดน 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 อะไร อะไรฟันแม่งเลย เอายังไง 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 ยังไง ยังไง มีล่อ มีจุกให้ อย่างนี้มันไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี โอ้โห มีแล้ว กดไปแล้ว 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 คนเดือดตายยากเนี่ย คนเดือดตายยากเนี่ยฮะ อะไร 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 นี่อยากมี นี่อยากมีประเด็น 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 อืม วิ่งมาทำไมกันเนี่ย อืม ไฟฉายน่ะมันไม่ดี เออไปไป คนนี้อยู่ไหน อ้าวช่วยกันสินะ มีทางหลังไหมไปฉายอะไร เออนี่ห้อง วี ไอ พี สำหรับคุณหนูเลย นะ ไปซะ เออ เมื่อกี้ช่วยกันเร็วนักนะ อืมได้ยินเสียงอะไรได้ยินเสียงอะไรอยู่เนี่ยฮะ โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จอีกแล้วเสร็จอีกแล้ว เฮ้ เสียงอยู่ไหนวะ เอ๊ พูดไปเล่นไปนี่เขาเสร็จสองเครื่องแล้วนะ อ่า มาแล้วครับไปครับวิ่งครับ วิ่งครับช่วยกันใช่ไหมช่วยกันใช่ไหมผมว่าเขามาทางนี้เขาว่าทางนี้ โอ้ยไปทางนู้นว่ะ เฮ้ยไปทางนู้นว่ะอะไรไฟฉายอะไรไฟฉายอะไร ฮะ นี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร เอานี่อะไรวิ่งอ่ะวิ่งไปสองเครื่องแล้วเหรอสองเครื่องเหรอสองเครื่องแล้ว สองเครื่องแล้วไม่ดีอย่างนี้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 ไม่ดี มีแทงหลังไหม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีหัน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  หันมาเนี่ย อะไรเนี่ยตายจนท้อ แล้วก็ท้อไปกับความสิ้นหวังนะ ตายคนแรกเลยสมชื่อจริงๆ <laughs> ไปไหนละ เอ๊ะเขาพังโทเทมแล้วนะ ทำยังไงล่ะไล่ล่าสิครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้ ผมรู้สึกได้ ผมรู้สึกได้ว่า เขาไม่อยู่แถวนี้ ไปครับ ไม่อยู่อีกแล้ว เฮ้ย ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเนี่ย ทางเครื่องไปก่อนครับ มันอยู่นี่ไง ล้มไปเลยไง มีไหนอีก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  ฮะ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะ ผมได้ยินนะเอามาทำไมเอามาทำไมแผนที่อ่ะเอามาทำไม ฮะ มีไหนอีก มา อุ้มไปครับ แขวนกันเลย แขวนตรงนี้เลยนะ โอ้ยโอ้ยติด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  อ่าอร่อย เอ๊ะ เสียงอยู่ไหนวะ เสียงอยู่นี่ไง คนนี้ก็ต้องห้องวีอีกแล้วสินะ ช่วยกันแล้ว โอ้ยนี่ครั้งเพิ่งเฟสแรกเองเพิ่งครั้งแรกนะครับ โอ้ยผมได้เปิดซิงเหรอเนี่ย ฮะ ใครมันร้องอยู่แถวนี้เนี่ย โอ้โหช่วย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 เอาช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยหนีไปแล้วหนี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  หนีหนีหนีไปแล้วหนีไปแล้ว อ้าวเพื่อนไม่ได้เล่นนะ ไปพังไม้ไป ยังไงยังไง ยังไงยังไงไม่ลืมหูลืมตาเลยว่ามันวิ่งมาแถวนี้ อีกคนนึงไงยังไงอะ เดี๋ยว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 อีกคนนี้ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้มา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 นี่มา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  อ่ะนั่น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 มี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 ของเว้ย เขาเรียกคนมีของเฮ้ยมันมีของมันมีของมันมีของโอ้ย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 เกือบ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  ไปดีกว่า มาแขวนคนนี้ต่อครับ อุ้ยอร่อยอร่อยรักษาตัวแล้ว แบบนี้ไม่ค่อยอร่อยเลย เฮ้ยอะไร อะไรอร่อยเหรออร่อยมากใช่ไหมฮะ อร่อยใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปอีกแล้ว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  ฮะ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 มันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดี จะเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ดี นะ ไม่มีแทงหลัง เอ้ย ไม่อยู่ ไปไหนหมดแล้ววะ เอ๊ อีกสองเครื่องนะ พังครับ อยู่แถวนั้นแน่เลย ว่าแล้วล่ะ ว่าแล้วล่ะ อะไร ยังไงเอาวิ่งครับเอาวิ่งครับไม่มีที่ให้เล่นแล้วครับ ไม่มีที่ให้เล่นแล้วครับอะไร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  เฮ้ยเอ้ยไปไหนแล้ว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 มันทำไหมมันมันมันไม่ทันนะมันไม่ทันนะ ท่ออยู่นี้ด้วย เอ๊ะ ผมบอกกันนะมันไม่ทันนะ แขวนไปครับ แล้วก็ รอเขาตายอยู่ตรงนี้ โอ้ยท่ออยู่นี้ด้วยล่ะ อีกคนนึง อีกคนนึง อร่อย อุ้ย อร่อยอยู่ไหน ผมว่าเขาน่าจะมาช่วยแน่เลยอะ เพราะคนนี้เขาเป็นบุคลากรที่มีค่า มีค่ามากๆมีค่าที่จะให้ค่ายังไงล่ะ ฮะ ฮะยังไงยังไงเฮ้ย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 เอาวะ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 เอาล้มไม้ไป หลอกครับ ไม่หลงคนวะ ไม่หลงคนวะ ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องรีบครับ ผ่าไม้ไปครับทีนี้เราก็ไม่มีอุปสรรคตรงท่อแล้วสินะ เอ๊ะเหมือนเห็นคนอยู่แถวนี้นะ เอ๊ะมันอยู่อะไรแถวนี้แถวนี้โอ้ยมันไม่โดนมันไม่โดนมันไม่โดนอะไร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  หลอกครับ หลอกครับ มานี่ครับ อะไรเนี่ยมันมาซ่อมอยู่แถวเนี้ย ฮะ มันมาซ่อมอยู่แถวเนี้ยซ่อมทำไมอะแถวเนี้ยฮะทางเครื่องไป เอ๊ะมีคนเล่นแถวนี้นะเขารอลงท่อแน่เลยครับผมว่านะ พังไม้ก่อนครับ เพราะว่าท่อมันอยู่แถวนี้ การจะตายมันต้องใช้เวลาเราน่าจะวิ่งมาทันในการปิดท่อนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมจะแขวนคุณแล้วก็ รีบบริงไป ตรงนี้เพื่อที่จะมาปิดท่อยังไงล่ะ เอ๊ยยังไง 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 ผมรอคุณอยู่นะ ผมรอคุณอยู่นะ ยังไงครับ ผมรอคุณอยู่ คุณจะวิ่งไปไหน เขาน่าจะรอที่ประตูอะ ถ้าให้ผมเดานะ ผมเจอละ ปิดท่อครับ ผมเจอเขาแล้ว เขาอยู่นี่เอง หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีเอาอ้อมไปไหนอ้อมไปไหนผมตีทีเดียวตายบอกแล้ว มันอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อผมมาก ยังไงครับ เพราะผมเหลือโทเทมอีกหนึ่งอันยังไงล่ะ คุณพังไปแค่หนึ่งอันแต่เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันมีอีกหนึ่งอัน นะ กรุณาพังด้วย โอ้โห ตายไปซะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันมีโทเทมเนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย ไม่งั้นคุณก็อาจจะรอดไปแล้วนะครับ <laughs> เป็นเกมที่ดีครับผมนะสนุกมากครับ หุย แรงสิบสองแล้วล่ะ อุ้ยเราเจอแรงสี่อ่ะหลบหน่อยจะปล่อยพลังเล่นแบบโอเคนะคนเนี้ยแต่ว่าตายจนท้อนี่บอกเลยว่า <laughs> สมชื่อนะครับผม จี จี ครับเอาละครับอีกสักเกมแล้วครับผมสวัสดีคุณ Little นะครับผมสวัสดีคุณจูไม่คมหัวทิ่มพื้นสวัสดีคุณเอสนะครับผมสวัสดีคุณ หนึ่ง เอช อาร์ เอช นะครับผมนะไว้เจอกันทุกคนนะครับผมขออนุญาตใส่ไอตัวนี้ก่อนนะ โดยที่เอ้ยอยากเล่นอันนี้มากเลยอะเอาแว่นไปละกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะใส่แบบ ให้อยู่กันคนละที่นะครับขอจัดเต็มสักนิดหน่อยนะ โอเคเริ่มกันเลยครับ อุ้ยด่านนี้อีกแล้วว่าไม่ชอบเลยอ่ะปอฟอเรสอ่ะ มาครับผมทุกคน เรามีโทเทมอยู่สองอันนะครับเราก็จะเดินหาเขาก่อนเลยนะ ผมเห็นอะไรแวบๆนี่มันเห็นอะไรแวบๆเนี่ย อ่ะ ไปครับเปิดแผลแล้วครับ เห็นอะไรแวบๆเนี่ยฮะ เห็นรอยเลือดไง หืม หันเข้านี่ครับกันไฟฉาย แล้วก็จะลงห้องวีใช่ไหมได้ผมจะไปส่งคุณเองคุณไม่ต้องลงไปเอง ผมจะแบกคุณลงไปเอง ไปคุณอยู่นี่นะ แล้วก็รอเพื่อนมาช่วยนะครับ เพื่อนเขาจะอยู่ไหน เดินหาเลยครับ ไม่อยู่ตรงนี้ฮะ หรือจะอยู่ตรงนั้น เอ๊ะทางนี้ก็น่านะ ทางนี้ ยังซ่อมกันอยู่ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว มันจะเสร็จมันจะมันจะเสร็จแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไปต่อครับ มา รอยเลือดยังอยู่ไหม อืมไม่เห็นรอยเลือดครับ พาโอกาสไป ไอ้เครื่องนี้มันก็จะเสร็จแล้วนะ เฮ้ยไปซ่อมแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกเหรอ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 จุกไม่ได้เอาไม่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 เอาอย่างงี้ไม่เอาอย่างงี้ไม่เอาอย่างงี้ไม่ดี อย่างงี้ไม่ดีครับอย่างงี้ไม่ดีครับ อย่างงี้ไม่ดีครับอย่างงี้ไม่ดีครับ เอ๊ะไปไหนแล้ว เฮ้ยเราโดนล่อแล้วครับเราโดนล่อแล้วครับไม่ดีอย่างงี้ไม่ดีอย่างงี้ไม่ดี โอ้ยเราโดนแล้วเราโดนแล้วไปครับ เอ้ย พังเครื่องครับ เอ้ายังไงลุงบิน ลุงบินล้มไม้เหรอลุงบิน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ ใครมาพังโทเทมแถวนี้เนี่ย ฮะ ผมโดนเล่นแล้วเหรอเนี่ย โทเทมอะ เอ๊ะ เฮ้ยตอนนี้เขาเก่งกันมากเลยอะ ตอนนี้เขาเก่งนะผมว่า เวลาจะหมดแล้วครับ เอ้ย เสร็จเร็วจัง ฮะ ปั่นกันนักใช่ไหม เอ้ย ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปไหนวะ แสบมาก แสบมาก แสบจริงแสบจัง แสบจริงแสบจัง ไปไหนแล้วครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ โอ้โห เล่นจริงดิ เอาจริงดิ จริงเหรอทุกคน เอาจริงเหรอทุกคน ฮะ เอาจริงเหรอ เฮ้ยหนึ่งเครื่องอ่ะ หนึ่งเครื่องแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ เอ๊ะ จะเสร็จแล้ว ลุงบิน ลุงบินครับ ขอนะฮะ ลุงบินฮะ โดนไปครับ ลุงบินครับ ไปครับ เอ๊ะ มันซ่อมเครื่องนี้กันเหรอ มันซ่อมเครื่องนี้กันใช่ไหม ฮะ เครื่องนี้มันจะเสร็จไง เครื่องนี้มันเสร็จแล้วไง มันก็ล้มไง เอ้ย ไม่ได้ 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 ไปไหนละ วิ่งมาทางนี้ครับ เขาลุกเองได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราเอาคนที่มันยังลุกไม่ได้ก่อนนะ ไปต่อครับ ไปไหนละ ผมบอกแล้วเขาลุกเองได้ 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 ประตูอยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เหรอ เขามีบอลโลทามไหมเนี่ย เขามีบอลโลทามไหมเนี่ย มี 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 มีครับ เขามีของ เขาเป็นคนมีของ ห้องวีอยู่ตรงนี้ ลงห้องวีไปซะ ลงไปตรงนี้นะฮะ ฮิวกันแล้วเหรอ อุ้ยตีนี้แบบโอเคมากเลยอะโอเคสุดๆเลยอะผมฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย ผมเอาใครไม่ได้สักคนเลยครับ เขาอยู่ไหนกัน เขาอยู่ไหนกัน เฮ้ย เขาเปิดประตูเหรอ ผมว่าเขาน่าจะไปช่วยครับ เอ๊ะ หายไปไหนแล้วหมดอ่ะ เฮ้ย หายหมดเลย หายหมดเลยครับหายหมดเลยครับ ท่ออยู่นี่ด้วย เฮ้ยเขาไปไหนกันน่ะ มาเขาไม่เจอเลยเปิดประตูแล้วครับ เหมือนมีคนอยู่แถวนี้นะ เฮ้ยเขาจะไม่ช่วยเพื่อนกันจริงๆเหรอ จะไม่ช่วยเพื่อนจริงเหรอ จะไม่ช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ ช่วยหน่อยก็ดีนะ ช่วยหน่อยก็ดีนะ ลุงบินช่วยหน่อยก็ดีนะลุงบิน เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ เนี่ยผมแขวนตรงนี้เลย ผมแขวนตรงนี้เลย โอ้ย รอดนะรอดสองอ่ะไม่น่าเลยครับ โอ้ยแบบว่าหัวปั่นมากอะตาเนี่ย แบบนี้มันไม่ดี ไม่ดี อย่าดิ้น บอกแล้วว่าอย่าดิ้นมันไม่ดีเข้าใจไหม โอ้ย ปิดท่อครับ ปิดท่อไปแล้วครับ ลุงบินนะไม่ดีเลยอย่างเงี้ย ฮะ คุณจะจุกแบบนี้กับผมไม่ได้ คุณล่อไปทั้งสองคนนะผมไม่ประทับใจในเกมนี้เลยนะครับ บุหรี่นะเอาออกไปบุหรี่นะ นะเข้าใจนะ ไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจให้พยักหน้า คุณพยักหน้าทำไม ผมพูดให้คุณเข้าใจนะฮะ แต่คุณกลับไม่เข้าใจ อือหือเล่นนี้จะจุกหัวปั่นเลยนะ จุกไม่คมหัวทิ่มพื้นอ่ะคุณเกือบจะรอดอยู่แล้วแต่คุณกลับไม่วิ่งออกไปตั้งแต่แรก มันทำให้คุณตายอย่างนี้ไงล่ะ เนี่ย จุกไม่คม มีอะไรคมๆทิ่มที่ตัวนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> อุ้ย รอไปตั้งสองคนเนี่ย ไม่ค่อยประทับใจเลยแต้มเราก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ได้หมื่นเจ็ดเองฮะ ก็ถือว่า แรงสี่กันเลยเหรอ นี่ผมเล่นกับแรงสี่เลยเหรอ พระเจ้าเอ๋ย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะ จะไต่ระดับความโหดไปเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ say goodbye สวัสดี แล้วก็รักษาตัวกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้อยู่บ้านนะ ซื้อของตุนไปด้วยนะครับ มาม่งมาม่าปลากระป๋อง นะ เอาติดบ้านไว้นะครับ โอเค bye bye ไว้เจอกัน